มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินยำ
ลาบปากพี่น้องเอ้ย
ยำกุ้งเด้อยำกุ้งสีมือนางอ้นเด้อมาแสบๆน้ำกันย่ามมือแรง
อืม ของข่อย ของข่อย ของเจ้า
มาเด้อมาเด้อลูกหลานเอ้ย กินยำกินยำ ยำกุ้งมึงเนี่ยโหอุ้ยบักหลายๆเนาะ โพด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 โพแต่แซ่บ แซ่บขนาดสุดยอดเลย ตาเมฆข่อยบ่กินกุ้งบ่ตาเมฆนะ
แม่เอ้ยแม่ แม่
มาเด้อมาเด้อ แซ่บๆลูกหลาน ข่อยนี่มักใส่ถั่วดินได้ข่อย มันเข้ากัน
บไดิถิ่มยังจักอย่างนะหัวกระทอดนะ ถิ่มแต่เปลือกมัน แซ่บ
ทอดด้วยบ่
แก้ม อืม
แซ่บแซ่บพี่น้องสุดยอดเลย การนี้จะได้กินยำยำไม่กินอันนี้ยังไงเนี่ยเฮ้ย เราอยากจะโดนเลย
จะโดนแล้วบ่
อืม อยากจะโดน ไม่เพื่อเห็นให้กินอืม
นี่แต่นางมุนมาจังเห็ดเนาะ
อืม
บ่เห็ดบ่แซ่บบ่เท่าคนเฮ็ดก็บ่อยากเห็ดนะ เพิ่นเฮ็ดมันเข้มข้นกว่านี้ได้ บ่เห็ดแต่มันบ่เข้มข้นเท่าไหร่
แซ่บเลยอันนี้แซ่บ
แซ่บแล้วบ่
อืม สุดยอดเลยเนี่ย
สุดยอดแล้ว
อืม
ขึ้นลูกขึ้น ไปเอาหนอกมากินก่อน
มาเด้อมาเด้อ สาวคนหล่อ
โอ้ยคนหล่อได้โอ้โอ้โอ้
ใจเดี๋ยวเนาะแบบนี้เนาะ
มันเป็นหยังดอก มาพี่แม่ก่อนนะ
อืม อืม
เถาหัน
อืม
เถามอน เถามอน
เนาะ
เถามอนเลย มอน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 อยู่เบิดมือ
มันมือบ่มนี่ค่ะ
อืม เอาลูกเอากิน เราอิ่มเลยเรากินกล้วยเบิดสามสี่หมาก
อืมบอกเอาเอง
อืมกินนมอีก
บ่อยากแล้ว
บอกเองอีกนี่
คันอยากบ่ยากดอกคันอยากนะ
เอาไว้อัน
อืม
มันจะมาใส่ตู้ไว้น้ำมูไว้ไว้ผัดกะเพรากินก็ได้ อื่นเด้อ ใส่ถุงไว้อื่นผัดกะเพรากิน หุงข้าว ผัดรวมกันด้วย
เข้าแล้วก็หุงข้าวเจ้า
แม่แม่แม่
ฮะไปส่งยังอะนะ
หัวกุ้งเราอยากกินตัวนั้น
เอาคือบ่ไปกับคนเนี่ยใหม่หมดบ่จัก
ไม่ดอก
เออเออเออ จ้า
เราอยากกินตัวนี้ได้นี่ได้
แบบกินหัวกุ้งกรอบๆหั่นนะ
เออ
Thank you. Daddy. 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 Love you.
แซ่บพอดีเลยสำนี่นะเผ็ดกว่านี้ก็กินบ่ได้
เราใส่บักลายๆมา
ใส่บักกะลายเนี่ย
เผ็ดกว่านี้กินบ่ได้สำนี่พอดีแล้ว เผ็ดสำนี่พอดี สำนี่ก็ยังเผ็ดเลยนี่ ผู้ดับล่ะ
เด้อเด้อไปท้องมาเด้อฮ้อนเด้อ
กุ้งสองโลนี่ก็หลายเติบเนาะ
ไม่ ตายได้ไหมเอ้ย
อืม
พอแล้วลูก กินให้อิ่มได้ลูกเอ้ย
มื้อน้ำเย็นกินเนาะ
บ่มีได้ไหมเอ้ย
มีน้ำแข็ง
อืม
มันถึงเจ้าบ่ห่อใส่กระตุก
เฮียลูก เฮีย
เคลียร์เก็บ คำว่าเคลียร์คือเก็บ ให้เรียบร้อย
พักเป็นพักเป็นยังเป็นยังเข่าตู้ไว้ มื้อนี้สิเคลียร์ตู้เย็น จะได้เน่าเอาออกถิ่ม
ทงโลน่ะ เห็ดน้ำก้อนไปกิน หายน้ำที่ทงโลนะมัดมัดแล้วก็เอาเอาช่องผิด
แม่ต้องฟิตก็ไว้แช่อาหาร
เห็ดจักสามถุง สี่ถุงพอ ตู้เย็นข่อยยังใส่น้ำกินน้ำยังยังหมด ลงข่อยหน่อยข่อยคงจับบ่
Yummy, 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 yummy,
ยังมี
yummy, yummy, yummy,
มากินนี่นะ
น้ำน้ำก็
อาบแล้วอาบแล้ว
yummy, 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 yummy,
น้ำมีน้ำมี
yummy, yummy, yummy.
นะ
ปลาหมึกไข่เขาก็ซื้อมาเลยเด้อ
ซื้อมาแล้วบ่
เอออยากกินเขาก็ซื้อมาแล้ว แค่หนึ่ง แค่สหาพัน เขากินปลาหมึกไข่ ไม่ได้แพง เออสิมุงน้อย เฮ็ด
โอ้ยจะไปอาบน้ำเลย
เขาก็สิอาบน้ำคือกัน นี่ก็สิอาบน้ำ
คนอาบไปเนาะ แม่ลูกเอ้ย เก็บ ตื่นแต่เช้าล่างถ้วย หุงข้าวหุงข้าว
เลย
เฮ็ดงานเที่ยวลูกจะเศร้าแล้วนะ
เดี๋ยวนะหมอนลูก ไปแต่ดึกเลย
อืมลูกจะเศร้าแล้ว
จะหาโมงเลย
เจ็ดโมงกินข้าวมันวะ เจ็ดโมงทันกินข้าว เขางานแปดโมงแบบ
หกโมงไหม เจ็ดโมงหกโมง
เขาเห็นยังวะ อืมบุเป็นยัง
อืมค่ะ จะหูเสือลูก มานี่มามาแม่มา
นะคลิปนี้ กะลาเด้อ โอเคบาย
อืม
ปิดนะ
อืม